ลงมาจากบ้านเมื่อกี้ที่เราเก็บกล่องก็เจอเถ้าแก่ จูนะ อยากกินอีกครั้งจังเลยนะ เสียดาย น่าเสียดาย น่าเสียดาย เสียดายอะไรงั้นเหรอ นักเดินทางเองเหรอ ฉันเองสมัยหนุ่มๆก็ชอบไปเที่ยวที่นั่นที่นี่เหมือนกันนะ สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือของกินเล่นอร่อยๆของแต่ละที่ นี่แหละ หลังจากที่ตะเวนกินของอร่อยไปทั่วทั้งทวีป ฉันก็กลับมาที่หลีเย่เพื่อเปิดร้านอาหาร Emerald Marble แห่งนี้ อ๋อ นี่ร้านอาหารเหรอ และพยายามทำอาหารต่างๆที่เคยกินขึ้นมา แต่ว่ามีของกินเล่นอยู่อย่างหนึ่งที่ฉันนึกชื่อไม่ออกสักที ต้องทำยังไงถึงจะนึกออกได้นะ อ้าว ฉันเข้าใจแล้ว <laughs> รับ quest ฉันจำได้ว่าแค่ว่ามันเป็น อาหารที่มีรสชาติที่หอม หวานอร่อย แค่เห็นก็ชวนให้น้ำลายไหล และก็มีคุณค่าทางโภชนาการที่สมบูรณ์มากๆ วัตถุดิบก็มีน่องไก่ในปริมาณที่มากๆ แล้วก็ Sweet Flower รู้สึกว่า รู้สึกว่าจะเรียกว่า Sweet Chen Net มาจาม หรืออะไร สักอย่างนี่แหละ ถ้าเกิดสามารถทำออกมาให้ฉันกินได้แล้วก็ ขอบคุณมากเลย อ่า มี มี มาดามเนี่ยแหละ โอเค น่าจะมีเมนูอยู่แล้ว น่าจะทานที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเธอนะ จ้า โอเค ก็คือต้องไปปิน Sweet Chen Madam มอบให้แก่เถ้าแก่จู อ๋อ ชื่อเมนูนี้เลยเหรอ โอเค งั้นต้องปรุงเลยแล้วกัน อ่า จุดไฟไม่ติดเหรอ ตูม โอเค ไหนวะ นี่ไงก็สวิตช์เฉยๆ สวิตช์ประดามเฉยๆนี่แหละ โอเค เราก็มีอยู่ มีอยู่สาม ก็เอาให้เลยเนาะ โอเค ไป ไปกลับมาแล้วมันเหรอ หาอาหารนั่นเจอไหม เจอแล้ว นี่ไปเลย เอามาให้ฉันดูหน่อยสิ นี่ โอเค สวิตช์มาดามนะ ใส่ ส่งมอบ อ่า นี่แหละ เย่ รสชาติเก่าที่ยากจะลืม พูดคุยกับเถ้าแก่จูอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากเลยนะ นักเดินทาง ของตอบแทนนี่ให้เธอนะ รับไปสิ จ้า โอเค สูตรอาหาร ใหม่ครับ จงเหยียนช็อปซุยอะไรสักอย่าง โอเค โอ้แล้วก็ได้มอล่ามาตั้งสองหมื่นแน่ สุดยอด โอเคอยู่ตรงนี้นะครับ ทางตะวันออกเฉียงใต้ของลูหัวภู ตีรู้ออกออกโรงบ้าง อ่า โอเค อุ้ยฟันทีเดียว อ๋อมันฟันทีเดียวอยู่แล้วโอเค แต่มันก็ ใช้ดาบสองมือได้ไวมากนะตีลุกสุดยอด โอเคปีนต่อ อ๋อลืมบอกไปว่ากล่องอยู่จุดนี้ฮะ ทางเหนือของท่าเรือหลี่เย่ ไปปีนเขามาก็เจอเข้ากับ กล่องน้ำ นี่แน่ อ๋อมันไม่ติดไฟอ่ะอืมภาษาใช้ท่า โอเคติดแล้วเย้ อ๋อมันฝนตก เย้ ลองใช้อัมเบอร์ ไม่ได้อะฝนตกอยู่ อืมจริงเลยโอเคมาร์คทิ้งไว้ก่อน โอเคต้องระ
Go go Baron Bunny!
ระเบิดดูสิ มันนี่ระเบิดเร็ว อ่าโอเคแล้วอ๋อต้องยิงหลายๆทีก็ได้โอเคเข้าใจ โอเคต้องต้องใช้ความพยายามหน่อยนะถ้าฝนตกณจุดนี้ฮะ เฉียงทางตะวันออกเฉียงใต้ของลูหัวภู เป็นเขาเทียนเฮงแบบ เออเขาที่เขาเทียนเฮงนี่คือ เป็นยาวใหญ่ขนาดนี้เลยใช่ไหม เป็นเทือกเขายาวเลยโอเคอันนี้คือส่วน ส่วนที่ ใหญ่ที่สุดภูเขายอดที่ใหญ่ที่สุดนะแล้วก็นี่มายอดตรงนี้ด้วย โอเคท่าเรือก็คือทางเหนือของท่าเรือหลี่เย่ด้วยนะ กองสักการะตามเรดาร์ <laughs> เรียกเรดาร์แล้วกันนะ Resonance Stone แล้วเราจะขึ้นไปยังไงล่ะนั่น ไอ้ต้องไอ้กล่องนี้มันก็ ปีนได้ด้วยเหรอดูสิ มันเป็นแง่งนะอ่ะปีนไม่ได้ โอเค อ่านี่ไงมีปริศนาก็เพลิง ด้วยนะ อ๋อ โอ เคเป็นลมโอ
I won't get ready for the gliding champion of Mondstadt.
้ง่ายๆ โอ้ก็ง่ายๆนะ
Get ready. Huh, uh.
โอเคได้ของสักการะมาแล้วแล้วก็ กล่อง
Get ready. I won't let you down. I won't let you down.
เอ้ย ล่วง
Huh, uh.
พระเจ้าเอาใหม่เอาใหม่
Huh.
จะต้องอยู่ด้านหน้าที่มีพื้นที่ว่างมากกว่านะ โอเคอุ้ย โหลื่นมากอ่ะ คือคือคืออย่าแบบว่า ไอ้นั่นเลยนะ คืออย่าเดินเลยอ่ะคือต้องลงไปตรงๆแล้วก็อย่าอย่าอย่าขยับแล้วอะไรเงี้ย โอเค อ่ะ สุดยอดโอ้ โอ้ โอเค Luxurious Chest นะโอ้โหสุดยอด ใครช่างมาสร้างที่ตรงนี้ไว้นะ โอเคมี artifact สีดาวด้วย
Hmm.
โอเคนะณจุดนี้ยอดเขา บนทางเหนือของท่าเรือหลีเย่ตรงนี้นะ การปีนด้วยฮะมาทางนี้ก็คือว้ามาตรงเทวรูปตรงนี้ใช่ไหมครับ Statue of the Seven Geo ตรงนี้แล้วก็มาทางนี้นะ มาทางซ้ายหน่อยทางซ้ายของรูปปั้นแล้วก็ขึ้นทางนี้นะที่เป็นเหลืองๆเนี่ยเป็นร่องๆแล้วก็ขึ้นมาทางนี้นะแล้วก็ขึ้นมาทางด้านนี้นะ แล้วก็ก็มาถึงโอเคนะมันก็จะมีที่พักปีนอยู่เรื่อยๆนะครับโอเค ตามนี้นะครับได้รางวัลชื่อเสียงหลีเย่เลยฮะเปิดดูแมปขึ้นมาโอเคไป อ๋อมี quest เหรอนี่ไง quest หลีเย่อ๋อที่เราไปทำไอ้นั่นไงรสชาติเก่าที่ยากจะลืม โอเคได้ อี เอ็กซ์ พี มายี่สิบ ยี่สิบ แล้วก็นึกว่า สำรวจโลกกว้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหลีเย่ยังไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค โอเคครับ เออเพิ่งสังเกตเนี่ยมี เกี่ยวกับเหมืองของมอนสเตดเอ๊ะหรือว่าเราเคยคุยไปแล้วแต่ไม่ แต่นานแล้วที่ยังไม่ได้มาคุยตรงนี้นะคือตอนแรกที่คุยกับเวกเนอร์ตอนที่ระบบชื่อเสียงเปิดใหม่ๆแล้วเราไปปลดล็อกเลเวลที่บอกว่าเกี่ยวกับแร่ใช่ไหม ก็มาคุยกับแวกเนอร์แวกเนอร์ก็ไปหาให้ไปหาตัว Magical Crystal ใช่ไหมซึ่งเราไปเจอกับที่อีกที่หนึ่งก็คือที่ภูเขาภูเขาเทียนเฮงที่หลีเย่ใช่ไหม ก็ อาจจะทำตรงนี้ให้มันเปลี่ยนแปลงนะก็มาดูหน่อยก็เลยมาดูสักหน่อยนะมาเกี่ยวกับกับเหมืองของมอนสเตด นายยายถามเรื่องที่ที่ผลิตแร่ใช่ไหมล่ะ ช่างขี้เกียจซะจริงๆ แต่พูดถึงช่วงนี้ฉันเจอคริสตัลออแปลกๆที่เรามี นี่อ๋อ ก็คือที่ที่คุยเคยคุยไปแล้วเหรอ อ๋อเหรอ ไปดูครับ เหมือนต้องต้องตามตำแหน่งของมันเหรอ โอเค ลองดูครับ การมี quest ด่วนมาเลยครับ ไปลุยก่อนแล้ว quest ด่วนตรงนี้
Bet you can't keep up with me.
นี่เปล่าวะ โอ้โหโอ้โห นี่ไหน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 นี่แน่ โอเคมากันใหญ่เลย รวมตัวกันเลย อ๋อ นี่ไงโหมี เยอะเลย โอเค มาลุยตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค อันติลม โอ้โห โอเค
Uh, I'll race you there.
เอาหนีไปไหนล่ะ ผลไฟ
No one escapes my sight.
โอเคตาย เก็บของก่อน ของดรอปเยอะเหลือเกิน อ๋อ ข้างบนนั้น โอ้โห เฟส บอกว่า ลมกระจายตู มาทางนี้วางนี้ มาแบบลึกๆหน่อย อุ้ย โอเค ลมกระจาย เอ เรียบร้อยใช่ไหมอ๋อ ต้องทำลายป้อม หอคอย เรียบร้อย เย้ กิจกรรมสำเร็จแล้ว เอไปเก็บตัว Medical Crystal มา ออกลงหน่อยสักหน่อยฮะ โอ้ดาบสองมือนี่ไวมาก เอคริสตัล โอ้เยอะเลยตรงนี้ อ่า ก็คือเก็บแล้วไอ้รูปตรง minimap กับ map มันก็หายไป แสดงว่าใช่ต้องเก็บตาม ที่มัน mark ตำแหน่งนะ โอเค ไปเก็บต่อเพิ่มเลย โอ้คริสตัลไอ้นี่มันดูสวยสวยกว่าคริสตัล ธรรมดาเยอะเลยนะ แบบว่ามันเป็นสีแบบน้ำเงิน เข้มอ่ะ แบบแล้วก็เป็นแบบใสสวยใช่ ชอบเกมนี้จริงๆนะ คือทำได้แบบว่า ถึงแม้จะเป็นอนิเมะแต่ก็ดูมีชีวิตชีวาดูธรรมชาติมากทุกอย่างเลย ลงตัวชอบ โอเคแผนที่ก็ที่มาก็หายไปโอเคมาทางข้างบนโอเค พอเปิดปิด เกมนะมันก็ สัญลักษณ์มันก็เลยหายไปฮะ ก็เลยมาเอามามาเอาใหม่ที่แว็กเนอร์นะ โอเค อันนี้ต้องเก็บไว้หมดนะครับ โดยไม่เปิดปิดเกม อ๋อมีรางวัลออกสำรวจด้วยจะมีอ๋อมีสามก้อนโอเคดีมากก็คือ ตามโปรเกรสเดิมใช่ไหมก็คือลดลง เดี๋ยวก่อนนะไปเอารางวัลออกสำรวจก่อน โอเคเก็บ ได้แรกโอเคคริสตัลชังกับไวท์ไอออนโอเค ส่งคริสตัลต่อ มีอะไรที่เราต้องการมากกว่าแร่ไหมเพราะว่าแร่เราเริ่มเริ่มเยอะแล้วหรือเปล่า แร่เออแร่ตอนนี้เหมือนเราจะไม่ค่อยอ๋อแต่มันก็ใช้เป็นแร่เสริมพลังอาวุธใช่ไหม เพราะว่ามันจะเปลี่ยนเป็นวัตถุดิบเปลี่ยนเป็นแร่เสริมพลังอาวุธได้ อ่ะงั้นต่อ โอเค อ่ะตรงนี้ก็มีแร่ อีกนะโอ้เย่เย่ เกมอล่าก็สำคัญโอเค เอามอล่าด้วย โอเคก็คืออันเดิมแหละ ส่งอันเดิมนั่นแหละโอเคมอล่า โอเคแล้วก็ มอล่าอีกโอเค ได้สี่คนโอเคเรียบร้อยเห็นแต่ไกลเลยแสงวิบวับไปหมดนะตรงนี้ดีมาก โอเคโอ้ชอบดีลุกแล้วล่ะ ใช้ดาบใหญ่ได้อย่างกับเป็นดาบธรรมดา ไม่ช้า นี่ขนาดไม่ค่อยจะพัฒนาตัวละครเลยนะเนี่ย เลเวลต่ำๆอยู่เลย โอเค แล้วที่อีกที่หนึ่ง ลงมาข้างล่างนี้ ถึง โอเคแล้วทำไมท่านนี้ยังไม่เคยถูกเปิดเหรอ ก็เปิดแล้วนี่นาจำได้ว่าเปิดแล้ว อ๋อ ก็คือ ก็เอาแล้วนะใช่ไหมไปเอาของสักการะ วงแหวนตรงนี้นะครับ โอเคอะ น่าจะเป็น ไม่ใช่บั๊กแหละ แต่ว่าคือเหมือนจะบั๊กบั๊กเออบั๊กแบบ minor กัน minor คือแบบเล็กน้อยนะ อ่ะแล้วแล้วอ๋ออยู่ข้างล่าง เย้ ล่วงไปสูงโอ้ เป็นโถง เก็บแร่โอ้ยโอ้ยดีลุกดีลุก อ๋อถ้าอันตีของของดีลุกเป็นเป็นนกไฟใช่ไหม เหมือนฟีนิกซ์ โอเคอ๋อมีอยู่ข้างในอีก ข้างหน้าสัญลักษณ์ยังไม่หายไป ต้องเก็บให้หมดนะ สัญลักษณ์ถึงจะหายไปอ่าโอเคสัญลักษณ์หายไปแล้ว โอเคไปต่อด้านขวานี่ครับ เอาดอกไม้ด้วย เอาผีเสื้อด้วย โอเคตัดภาพไปแล้วพอถึงที่แล้ว ว้าวเต็มไปหมด เออ แต่ว่าคริสตัลก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะ เพราะนั้นเดี๋ยวไอ้ตรงออกสำรวจก็คงไปเน้นเรื่องอย่างอื่นพวกอาหารอาเหิน เพราะอาหารรู้สึกเราก็ไม่ค่อยจะมีเยอะเท่าไหร่ โอเคสัญลักษณ์หมดแล้วนะโอเคดีมาก คือกลับไปที่แว็กเนอร์ซิว่าแว็กเนอร์มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะ เรียนรู้กันไป หลอกที่เปลี่ยนไปนะไม่รู้หรอกไม่ว่าสถานที่ผลิตหินแร่ที่ฉันรู้เหล่านั้นต่างถูกคุณขุดไปหลายต่อหลายรอบแล้วหรอกเหรอ <laughs> เจ้าคนจอมโลภเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันเถอะฉันกำลังกำลังยุ่งอยู่นะ อ๋อก็คือคือบอกไปแล้วครั้งหนึ่งก็จะจะหมดรอบใช่ไหม โอเคเข้าใจ ก็คือบอกแหละว่าอ่าคือเราเก็บ
My strength's too fails me.
บอกแล้วไปเก็บปุ๊บก็เดี๋ยวไว้ อ่ารอเวลาแล้วก็ เดี๋ยวเขาคงจะบอกอีก
Hard work is all there is to the craft.
ครั้งหนึ่ง นะ อ๋อโอเค เคยคำขอ วิ่งสี่นอร่า อืม ทำไงดีนะ ทำไมหรอ เห็นเธอ เธอเห็นรูปปั้นแห่ง เธอเห็นรูปปั้นเทพแห่งลมนั่นใช่ไหม มองขึ้นไปข้างบนตรงที่สูงๆนั่นน่ะ ที่มือของท่านน่ะ ฉันอยากขึ้นไปเล่นบนนั้น แต่ว่าคุณป้าเกรซต้องไม่ยอมแน่ๆเลยอ่ะฮะ เราขึ้นไปแล้ว ช่วยหน่อยนะ ช่วยหน่อยนะ ช่วยไปทำเป็นพูดกับคุณป้าเกรซทีได้ไหม อย่าให้เธอมองมาทางนี้ ฉันน่ะปีนเร็วมากเลยนะ แป๊บเดียวก็ขึ้นไปแล้ว อันตรายเกินไปแล้ว เด็ก <laughs> เด็กๆจะมาปีนเลย ไม่เป็นไร ฉันเก่งมากเลยนะ เออ ยังไงก็ต้องทำใช่ไหม สรุปก็คือช่วยไปดึงดูดความสนใจของป้าเกรซสินะ แล้วฉันจะไปเอง เอาล่ะ ห้ามไปเด็ดขาด อ่า เข้ามาแล้ว อู้ ตัวแป๊บเดียวเธอมากวนคุณซะแล้ว ขอโทษทีนะ ทำไมล่ะ แค่ขึ้นไปเล่นเอง ไม่ได้คือไม่ได้ พ่อของเธอก็ต้องไม่ยอมแน่นอน แล้วก็คุณอย่าไปตามใจเธอสิ ถ้าคุณทำเรื่องอันตรายอย่างนั้น จะต้องมีคนหนักใจเหมือนกันแน่ๆล่ะ อืม ก็ ก็ ก็ห้ามปรามอยู่ <laughs> เออ อ่า มีเศร้า จะขึ้นไปทำอะไรเหรอ คุณป้าเกรซบอกว่าถ้าอยากจะบอกความลับกับใครแล้วก็เพียงแค่บอกกับดอกแดนดิไลออน แล้วโปรยมันออกไป ท่านเทพแห่งลมจะนำพาพวกมันไปกับความลับ นั่นไปหาคนที่คุณต้องการ แล้วก็ยิ่งโปรยจากที่สูง ความปรารถนาก็จะยิ่งไปได้ถึงได้เร็วขึ้น กอลี่เคยขอให้นักผจญภัยช่วยเอาพวกมันไปโปรยบนรูปปั้น ผ่านไม่กี่วัน พี่กอดวินก็เขียนจดหมายกลับมาหาเธอ หนูก็มีความรักอยากจะบอกคุณพ่อ แล้วก็เตรียมดอกแดนดิไลออนไว้พร้อมแล้วด้วย แต่ว่าคุณป้าเกรซไม่ยอมเลย เอาแต่บอกว่ารอให้หนูโตก่อนถึงจะสามารถกลับไปอยู่กับคุณพ่อได้ ต้องทำยังไงถึงจะโตได้เร็วขึ้นกันนะ หนูก็พยายามออกกำลังแล้ว แต่ก็ยังโตแค่นี้เอง โอ้ หนูเห็นพี่ชอบบินไปมาอยู่เหนือเมืองอยู่บ่อยๆ <laughs> พี่ช่วยสอนหน่อยได้ไหมว่าปกติต้องทำยังไง จะบินด้วยกันไหม เออ ช่วยกันดีกว่า ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าป้าเกสเห็นแล้วก็ได้บ่นหูยาวแน่ๆเลย อ้าว ไปไหนแล้วนั่น อ่ะ ให้เราทำอะไรนั่น ถึงจุดหมายภายใน สามร้อย วินาที โอเค ไปทางนู้นต่อ อ๋อ เย่ โอ้ย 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 ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ โอเค มา โหจุดสุดยอดตรงนั้น โอเค ไปต่อเลย ไหนต่อ โอ้ก็ช่างนะไปอยู่ตรงนั้น โอเคไหนต่อ ต้องรีบหน่อยฮะ ไหนต่อโอเคข้างล่าง โอเคเรียบร้อยสถิติใหม่หนึ่งนาทียี่สิบหกวินาทีสิบแปด millisec โอเค จะไปเลยถ้าหนูโตแล้วจะบินได้อย่างนี้ได้บ้างไหมนะ ต้องสอบใบอนุญาตการเล่าไปหาก่อนนะน่ะ ใบอนุญาตการเล่าไปหาคืออะไรน่ะฟังดูยากจัง แต่ว่าถ้าโตแล้วก็ไม่น่าจะยากมั้ง ขอบคุณนะนี่ให้พี่นะเป็นสมบัติที่หนูแอบเก็บไว้ให้พี่เป็นของขวัญนะ แล้วไปเถอะแล้วก็อย่าไปพูดกับคุณป้าเกรซนะ โอเค ทำความสำเร็จวิ่งสี่นอร่าได้ไดเดียลซีสองสองเมตรแล้วก็แรงผจญภัยโอเค อ๋อเฟชชี่พีมอร่าอีกโอเคแร่เสริมอาวุธนะแล้วก็ไฟมาเจมโอเค ก็ดีฮะสนุกดี เอานะมาทำ quest คำขอ เอียวปากเข้าไปเนี่ยลองใช้ ulti ของดีลุกดู นี่โอ้โหเจอนกไฟไปสวยงาม โอเคแล้วก็ ulti ล่ม มันจะดูดไปครบไหมเนี่ย โอเคฮะ ยังไงพระเอกก็แรงกว่า ใครๆโอ้ โอ้ ดีลุกจัดการ โอเคดีลุกยังไม่ค่อยได้ปัด พัฒนาตัวละครเลยยัง ดี พี เอส ยังน้อยอยู่ใครมามา นี่แน่นี่แน่นี่แน่ พระเอกกระจายธาตุล่มตูม โอเคให้โลกมันไหม้โอเคดีมาก ตัวใหญ่ก่อนเลยแล้วกันโอเค อย่าปาระเบิดใส่เรานะ นี่แน่โอเค พลังธาตุลมกระจายตูม ทำของสำเร็จสวยงาม เย่ โอเค โอ้ได้โมล่าเยอะเหมือนกันนะครับเป็นคำขอ แล้วก็ได้แรงผจญภัยด้วย อี เอ็กซ์ พี อ่าเจ้าหนูวิวให้ของด้วยฉันทหารสนุกไหม อืมวิวทิวทัศน์ไม่เหมือนกับที่มอนสเตอร์เลยล่ะ ผมจับปลาได้ด้วยล่ะ เกล็ดมันลื่นมากเลย จับยากชะมัด จับยากกว่าปูของจิวอีก แต่ถึงยังไงผมก็ไม่มีที่เลี้ยงมันอยู่ดี งั้นให้พี่ละกันนะ เดี๋ยวได้ปลา อ่า ได้เนื้อปลามาใช่ไหม งั้นจิวก็ต้องมีอะไรด้วยใช่ไหม ทำไมพวกเธอมาเล่นที่นี่ <laughs> ต้องเลือกสองไว้ก่อน เออ เห็นคุณอายืนเฝ้าอยู่ตรงนั้นไหม หนูกับวิวอยากไปเล่นกับคุณครูเอดิทที่ อ๋อ ด็อกเตอร์เอดิทที่วินไดรส์นะ เออ เราไปส่งของที่เอดิทเลย แต่ว่าเขาเอาแต่ตามพวกเราจะหนีก็หนีไม่พ้น ดูท่าทาง อย่างกับคนไม่ดี ไม่งั้นพวกเราก็ไม่หนีมาถึงนี่หรอก อ้าว โอเค จิวไม่ไม่ไม่ของเหรอ โอเค จุดนี้ฮะ ตรงชายหาดวาลคอน ตรงสันดอน
Uh, he's still following us.
ก็ตัวเลย โอเค ไปทำ quest นะ คุยกับเลียเน่ ผู้มากไปด้วยปัญหา ไป นักเดินทางนายมาทำอะไรที่นี่งั้นเหรอ ฉันกำลังหา Sweet Flower อยู่นะ แต่ยังหาไม่ค่อยได้เลยเท่าไหร่เลย นายช่วยหาหน่อยได้ไหม ฉันอยากได้ Sweet Flower หนึ่งอันเท่านั้นแหละ เออ หนึ่งอันเองเหรอเออเรามีเยอะแยะ เรื่องไอ้กล้วย เรียกไปเลย ฉันเองก็จะหาอยู่แถวนี้แหละ นี่แหละ ถ้าเธอเสร็จแล้วก็มาหาฉันละกัน ไปเลย มีอยู่แล้ว เจอ หาเจอหรือยัง หาเจอแล้วแหละ ไหน ฉันดูหน่อยหน่อยนะ ช่วยรับนี่ไปหน่อยเถอะ โอเค อู้ รางวัลกิจกรรมเยอะอยู่ โอเค เคยสำเร็จ โอเค ไปทำ quest ขอต่อ ไอตัว ลมกระจายธาตุโอเค โอ้เป็นเวทไฟเหรอเนี่ย โอเค งั้นต้องใช้บาบาร่า โอเค โอ้เกาะตกลงมาเร็วมาก โอเค ดีลุก อันตีนกไฟ ลมกระจายธาตุตรงตรงตูม โอเค เรียบร้อย พอสำเร็จ อย่างรวดเร็ว โอเค ว่าแต่ว่าเจอกล่องตรงนี้ เอาก่อน Common Chest นะ ตรง โอเค ตะวันตกของวูเบนดอม โอเค ลุย นี่ใช่ไหมหอคอย ตูมโอเค พลังลมกระจาย โอเค มีหอคอย เน้นหอคอยเลยฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะ อืม มันจะ target ที่มอนก่อน โอเค ทำความสำเร็จนะ ก็แค่ทำลาย ไม่ต้องเสียเวลานะ ไปเลย ก็คือเสร็จแล้ว เรียบร้อย quest ประจำวัน บี พี login เข้าสู่เกม ทำคำขอประจำวันเสร็จสี่ครั้ง โอเค ระดับ บี พี level เป็น level สี่แล้ว เก็บแร่สิบอัน โอเค เรียบร้อย รางวัลที่เป็น เลเวล สี่ด้วยนะ ใบเวล สามดาว สามใบ โอ้ จิ จุ๋มจิ๋มจังเลย